ตอนที่กูรักกูไม่ได้คิดจะโชว์บอกกับชีวิตกับตัวกูว่าจะโรเพราะว่าตอนนี้กูนั้นขึ้นมาพังงานแต่หลายคนบอกว่ากูนั้นประหลาดกูไม่ได้สนกับชีวิตที่ดูถูกไว้พวกมึงนั้นตายกูไม่แคร์กูไม่ได้คิดว่าพวกกูนั้นมันดีกับพวกมึงกูไม่จำเป็นต้องแคร์อ่ะ
เรามันสะบัดมึงก็สัตว์ที่มันโหดมากมึงคิดว่าพวกมึงเฟี้ยวแต่พวกกูน่ะ feel เหมือนพวกทหารราบเลยเอาพวกมึงมาเคี้ยวมันอาหารว่างและให้มึงมองภาพความสำเร็จของกูน่ะมันไม่ได้ทำมาง่ายไอสัตว์มึงจำบ้างมันไม่ใช่มึงจะทำได้
งงดิ พวกมึงก็งงดิสิ่งที่พวกกูได้ทำกูบอกเลยมันก็เป็นคนละคนคนละคนนี่ งงดิ พวกมึงก็งงดิถ้าเกิดพวกมึงแน่มึงก็ลองทำเพลงเข้ามาแซงกูให้ได้สิให้มันได้สิ
ลองไปตามกูบอกทุกครั้งไม่มีวันสายตื่นมาเจอแสงอาทิตย์กูบอกชีวิตต้องมีความหมายอยากจะเจอก็มาจากตัวถ้ามึงไม่กลัวว่ามีคนตายเดี๋ยวกูเตะให้แม่งกระเจิงอย่าให้กูเจอมึงอีกไอ้ควายไอ้ชิบหาย
ตอนที่กูรักกูไม่ได้คิดจะโชว์บอกกับชีวิตกับตัวกูว่าจะโรเพราะว่าตอนนี้กูนั้นขึ้นมาพังงานแต่หลายคนบอกว่ากูนั้นประหลาดกูไม่ได้สนกับชีวิตที่ดูถูกไว้พวกมึงนั้นตายกูไม่แคร์กูไม่ได้คิดว่าพวกกูนั้นมันดีกับพวกมึงกูไม่จำเป็นต้องแคร์อ่ะ
เรามันสะบัดมึงก็สัตว์ที่มันโหดมากมึงคิดว่าพวกมึงเฟี้ยวแต่พวกกูน่ะ feel เหมือนพวกทหารราบเลยเอาพวกมึงมาเคี้ยวมันอาหารว่างและให้มึงมองภาพความสำเร็จของกูน่ะมันไม่ได้ทำมาง่ายไอสัตว์มึงจำบ้างมันไม่ใช่มึงจะทำได้โยสัตว์มันไม่ใช่มึงจะทำได้เหี้ย สัตว์คำพูดแต่ละคำเหี้ยมึงอยู่ว่าทำได้เปล่า ทำได้คนอื่นเปล่าทำได้เหมือนกูเปล่าเหี้ย
งงดิ พวกมึงก็งงดิสิ่งที่พวกกูได้ทำกูบอกเลยมันก็เป็นคนละคนคนละคนนี่ งงดิ พวกมึงก็งงดิถ้าเกิดพวกมึงแน่มึงก็ลองทำเพลงเข้ามาแซงกูให้ได้สิให้มันได้สิ
ลองไปตามกูบอกทุกครั้งไม่มีวันสายตื่นมาเจอแสงอาทิตย์กูบอกชีวิตต้องมีความหมายอยากจะเจอก็มาจากตัวถ้ามึงไม่กลัวว่ามีคนตายเดี๋ยวกูเตะให้แม่งกระเจิงอย่าให้กูเจอมึงอีกไอ้ควายไอ้ชิบหาย
ตอนที่กูรักกูไม่ได้คิดจะโชว์บอกกับชีวิตกับตัวกูว่าจะโรเพราะว่าตอนนี้กูนั้นขึ้นมาพังงานแต่หลายคนบอกว่ากูนั้นประหลาดกูไม่ได้สนกับชีวิตที่ดูถูกไว้พวกมึงนั้นตายกูไม่แคร์กูไม่ได้คิดว่าพวกกูนั้นมันดีกับพวกมึงกูไม่จำเป็นต้องแคร์อ่ะ
เรามันสะบัดมึงก็สัตว์ที่มันโหดมากมึงคิดว่าพวกมึงเฟี้ยวแต่พวกกูน่ะ feel เหมือนพวกทหารราบเลยเอาพวกมึงมาเคี้ยวมันอาหารว่างและให้มึงมองภาพความสำเร็จของกูน่ะมันไม่ได้ทำมาง่ายไอสัตว์มึงจำบ้างมันไม่ใช่
งงดิ พวกมึงก็งงดิสิ่งที่พวกมึงได้ทำกูบอกเลยมันก็เป็นคนละคนคนละคนนี่ งงดิ พวกมึงก็งงดิถ้าเกิดพวกมึงแน่มึงก็ลองทำเพลงเข้ามาแซงกูให้ได้สิให้มันได้สิ
ลองไปตามกูบอกทุกครั้งไม่มีวันสายตื่นมาเจอแสงอาทิตย์กูบอกชีวิตต้องมีความหมายอยากจะเจอก็มาจากตัวถ้ามึงไม่กลัวว่ามีคนตายเดี๋ยวกูเตะให้แม่งกระเจิงอย่าให้กูเจอมึงอีกไอ้ควายไอ้ชิบหาย
ตอนที่กูรักกูไม่ได้คิดจะโชว์บอกกับชีวิตกับตัวกูว่าจะโรเพราะว่าตอนนี้กูนั้นขึ้นมาพังงานแต่หลายคนบอกว่ากูนั้นประหลาดกูไม่ได้สนกับชีวิตที่ดูถูกไว้พวกมึงนั้นตายกูไม่แคร์กูไม่ได้คิดว่าพวกกูนั้นมันดีกับพวกมึงกูไม่จำเป็นต้องแคร์อ่ะ
เรามันสะบัดมึงก็สัตว์ที่มันโหดมากมึงคิดว่าพวกมึงเฟี้ยวแต่พวกกูน่ะ feel เหมือนพวกทหารราบเลยเอาพวกมึงมาเคี้ยวมันอาหารว่างและให้มึงมองภาพความสำเร็จของกูน่ะมันไม่ได้ทำมาง่ายไอสัตว์มึงจำบ้างมันไม่ใช่มึงจะทำได้โย